ขณะที่ยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จังหวัดศรีสะเกษก็เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วครับ นายธาตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จัดขึ้นภายในหอประชุมสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษ โดยทาง จังหวัดศรีสะเกษนั้นได้รับเกียรติจากทางสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เป็นรายการพัฒนาฝีมือนักกีฬายกน้ำหนักที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนทีมชาติไทยพร้อมกับเป็นเวทีให้กับสโมสรมีโอกาสนำนักกีฬาที่มีความสนใจมาฝึกและพัฒนาเทคนิค สำหรับระดับเยาวชนแบ่งเป็นเยาวชนชายหญิงประเภทละ 7 รุ่นแข่งขันระหว่างวันที่ 21 ถึง 26 ตุลาคมนี้ชิง 42 เหรียญทอง มีสโมสรสมาชิกส่งนักกีฬาเยาวชนชาย เข้าแข่งขัน 37 ทีมเยาวชนหญิง 30 ทีมรวมนักกีฬา 228 คน สโมสรที่ได้คะแนนรวมทีมชายและหญิงสูงสุดจะได้รับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและชุดอุปกรณ์ยกน้ำหนัก 2 ชุดอีกด้วยครับ